แต่สาขาในประเทศไทยสาขาเนี้ยเป็นสาขาของ Katsu Midori ที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับใช่
อันนี้กี่ตารางเมตร
700ครับ
700ตารางเมตรแอบบอกได้ไหมสาขานี้ลงทุนเท่าไหร่
สาขานี้ลงทุนไปเกือบ70 ล้านครับ
70 ล้านกับ700ตารางเมตรตารางเมตรละ100,000
ข้างในครัวประมาณ200เกือบ200ตารางเมตรพี่ต่ออยู่ในนั้นแล้วก็มีห้องสต็อกใช่ในเซ็นทรัลเวิลด์200ตารางเมตรก็คือเอื้อ
โห 200 ตารางเมตร ที่มาของ Katsu Midori เนี่ยมันเข้ามาได้ไงอ่ะ
ไปดิว Katsu Midori ที่ญี่ปุ่นมาครับคือมันเกิดจากการที่ผมกับมิงอ่ะไปกิน Katsu Midori ที่ญี่ปุ่นแล้วแบบชอบมากผมไปกินสาขาแรกของเขาที่ชิบูย่าลูกค้าต่อคิวแบบยาว
พี่ไปกินรอเป็นชั่วโมง
ใช่แบบรอยาวมากแล้วเล่นเป็นเก้าอี้ดนตรีอ่ะ
ไม่แล้วเราก็คิดว่าไม่มีทางมาไทยแน่นอน
พอเกิดจากการที่ผมกับมิงไปกินแล้วชอบก็เลยไปติดต่อไปจีบเขาตอนแรกก็เหมือนเขาไม่สนใจ
ซึ่งปกติพี่เคยได้ยินว่าคนญี่ปุ่นถ้าเราไม่มี connection ส่วนตัวที่รู้จักกับคนญี่ปุ่นเองเขาจะไม่คุย
ใช่ ใช่แล้วก็เป็นเหมือนกันครับเขาไม่คุยตอนแรกเขาไม่คุยเราพยายามทักไปเองเขาไม่คุยก็พอดีชินคันเซ็น
เป็นเหมือนกัน
The Food Section ของเราครับแบบที่เซ็นทรัลเขาเพิ่งซื้อไปก็เลยบอกว่าอ่ะโอเคงั้นเซ็นทรัลช่วยคุยหน่อยก็เลยคือเซ็นทรัลอ่ะเขามีทีมที่คอยทำดีลครับแล้วเขามีคนญี่ปุ่นในการที่ไปติดต่อให้เขาก็เอาคนญี่ปุ่นคนเนี้ยไปคุยแล้วโอเคเขาก็แบบนัดเขาก็โอเคอยากคุยแล้ว
แต่มันก็ไม่ใช่ว่าเอาคนญี่ปุ่นไปแล้วอยู่ดีๆจะเปิดใจเอ้าโอเคขายแฟรนไชส์ให้แน่นอน
แล้วก็มานัดคุยกับเรา ก็คุยกันสักพักครับเขาก็มาดูเขาบินมาซาโจ้เขาครับเขาบินมาดูนะว่าเอ้ยเราเป็นใครเราทำอะไรอ่ะเราทำชินคันเซ็นเราทำนักล่าหมูกระทะเรามีร้านอาหารหลายสาขาเรามีครัวกลางเรามีมาตรฐานการทำงานมีทีม training อะไรครับก็คือมีค่อนข้างเยอะเขาก็เลยแบบโอเคมั่นใจก็เลยแบบยอมให้เรามาเปิด
มาเร็วมาเร็ว
เขาก็นะนี่คนต้นเรื่องการไปกิน Katsu Midori ก็คือคนนี้นะครับ
ได้ผมทานมาแล้วก็รู้สึกว่าเนี่ยมันเป็นแบบแบรนด์สายพานญี่ปุ่นที่ค่อนข้างแบบว่าคือวัตถุดิบใช้วัตถุดิบดีแล้วก็สดครับแล้วก็ปริมาณให้แบบค่อนข้างเยอะแล้วก็ราคาคุ้มค่าใช่ครับ
คุ้มค่า เห็นว่าอันเนี้ยเป็นสาขาแรกในเอเชียที่ออกนอกญี่ปุ่น
ใช่เพราะเขามีฮาวาย
ใช่ ก็มีที่ฮาวายสาขา
ใช่ครับแต่สาขาในประเทศไทยสาขาเนี้ยเป็นสาขาของ Katsu Midori ที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับใช่
อันนี้กี่ตารางเมตร
700ครับ
700ตารางเมตรทำไมมันต้องใหญ่ขนาดนี้ถ้าเคยไปญี่ปุ่นจะเห็นว่าร้านมันไม่ได้ใหญ่มาก
ก็จริงๆเราอยากทำให้มันว่ามันแบบยิ่งใหญ่แบบว่าเป็นสาขาแรกในไทยด้วยอะไรก็คิดว่าลูกค้าก็น่าจะตอบรับดีแล้วก็ยังเต็มอยู่อะไรเงี้ยเลยเราก็เลย
คิดว่าอะไรที่ทำให้เขายอมในการให้เรามาเปิดสาขาที่ไทยอ่ะ
ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของประสบการณ์เนาะหนึ่งคือประสบการณ์ที่เราเคยทำมาอะไรอย่างเงี้ยครับแบบแล้วก็เรื่องของขนาดองค์กรด้วยผมว่าก็มีผลว่าแบบเราแบบมีทีมงานที่ค่อนข้างพร้อมเลยก็คือคิดว่า เราจะตอบโจทย์เขาได้
โอเค แล้วรูปแบบร้านมันเป็นยังไงมันเหมือนสายพานทั่วไปที่เราเคยกินป่ะ
ไม่เหมือนครับเพราะว่าปกติซูชิสายพานที่เรากินนะครับมันก็คือจะซูชิวิ่งตามสายพานแล้วก็ด้านบนก็จะหยิบซูชิแต่ Katsu Midori ครับมันมีความแตกต่างอย่างบาร์เนี้ยครับมันเป็นบาร์ที่ มีที่สาขาชิบูย่าครับแล้วก็จะเห็นว่าเชฟทำอาหารให้เห็นเชฟปั้นปั้นที่สดสมมติพี่ต่อเลือกเมนูอันนี้มาใช่ปะปุ๊บเลือกข้าวเล็กสั่งปุ๊บ เชฟก็จะเป็นคนทำแล้วสายพานนะครับมันจะถูกวิ่งมาแล้วเชฟจะเป็นคนยื่นให้พี่ต่อ
อ๋อเออเมื่อกี้เหมือนเชฟยื่นเองอ่ะเดี๋ยวลองกด
ใช่
เฮ้ยแต่ราคาดีมากเลยนะ
ครับอันนี้เป็นอากามิ2คำครับ50 บาท
อากามิสองคำคำละ25 บาท
อันนี้เราสั่งไปปุ๊บใช่ไหมครับออเดอร์มันจะเข้าไปที่เชฟเชฟจะปั้นตรงนี้ครับแล้วก็ยื่นมาให้เราเลย
อ๋อปั้นต่อหน้าเราเลย
ใช่ แล้วก็อีกอันนึงถ้าสมมติพี่ต่อว่าเอ้ยไม่อยากสั่งผ่านแท็บเล็ตก็คือหยิบที่สายพานได้เลยครับหยิบแบบเนี่ยครับมันจะมีป้ายทูน่าเนงิมาแล้วก็หยิบแล้ว
อ่า
ก็ทานได้เลยครับ
หยิบเลย
ใช่
character ของ Katsu Midori ที่มันแตกต่างจากสายพานเจ้าอื่นมันมีอะไรอ่ะ
ผมว่า Katsu Midori ครับที่เข้ามาทุกคนจะเห็นเรื่องของความสนุกคือตั้งแต่ที่ญี่ปุ่นแล้วครับก็คือเขาจะเน้นเรื่องความสนุกความเฮฮาจะมีโซเลตบมือหรือว่าจะมีนาทีทองครับซึ่งนาทีทองอ่ะเป็นจุดขายของ Katsu Midori เหมือนกันครับพี่ต่อคือเขาอ่ะทีมคัตสึจะอยู่ที่ตลาดปลาโทโยสึเขาจะไปตอนเช้าจะไปช้อปปิ้งของที่แบบดีๆซึ่งบางทีเขาจะเจอสมมติเจอโอตาเตะไซส์ใหญ่แต่ไม่ขายในเมนูเขาก็จะ
ก็เอามาเลย
ไปช็อปมาแล้วก็เอามาขายนาทีทองเอามาขายแบบราคาที่แบบไม่แพงด้วยใช่
อ๋อเหมือนเป็นกิมมิคสนุกสนุก
ใช่ครับหรือบางทีเขาไปเจอปลาแปลกๆปลาที่แบบไม่มีขายทั่วไปไม่มีในเมนูนะครับแต่ก็จะเอามาขายแล้วก็มาทำเป็นนาทีทอง
ที่ เมื่อกี้ที่บอกว่าทั้งโชยุหรืออะไรก็พิเศษป่ะ
ครับอย่างของปกติร้านซูชิสายพานทั่วไปเขาก็จะมีแค่โชยุอย่างเดียว
เออ
อันนี้เป็นของ Katsu Midori เลยนะครับเขาผลิตเองครับแล้วก็ Katsu Midori มีพอนสึครับซึ่งอันนี้อร่อยมากเป็นพอนสึที่เป็นยูสุ
อ๋อยูสุผสมพันธุ์เลย
ใช่ครับอันนี้ผมชอบมากที่ไปกินที่ญี่ปุ่นมาครับซึ่งเขาก็จะมีให้เลือก2อย่างครับก็เลือกได้เลย
ไอ้ทีเนี้ยพอมันเป็นอาหารญี่ปุ่นแบบเนี้ยเรื่องวัตถุดิบเราจัดการไงเราใช้ของในประเทศป่ะ
ของ Katsu Midori ตอนนี้ครับเราใช้ของที่ Import 100% ครับหมายความว่าคือหนึ่งคือตอนแรกครับคัตสึเขาอยากให้เราคงคุณภาพความเป็น Katsu Midori พี่ต่อของทุกอย่างเราใช้ของที่เดียวกับที่ญี่ปุ่นใช้ดังนั้นเราก็ Import ของเข้ามาครับ
เราก็ต้องโดนค่านำเข้าภาษี
ภาษีนำเข้าเจอค่า air freight กันแบบ ใช่
แต่เรายังขายราคานี้ได้แสดงว่าเราต้องใช้ระบบการจัดการที่ดี
ใช่ครับ ใช่ครับเน้นขายเยอะครับ
700 ตารางเมตรดู
พี่ต่อเมื่อกี้ที่พี่ต่อสั่งใช่ไหมเชฟก็จะ
อ๋อ
เอามาให้
แสดงว่ารูปแบบร้านแบบนี้มันก็ไม่ได้ประหยัด operation ขนาดนั้น เพราะว่ามันก็ยังมีพนักงานที่จะต้องคอยดูแล
ใช่ส่วนใหญ่อะครับพนักงานที่คัตสึอะครับเราจะเป็นเชฟซะส่วนใหญ่ครับก็จะเป็นคนที่ทำอาหารให้เราจะเป็นพนักงานบริการน้อยเพราะว่าพนักงานบริการก็แค่ คิดเงินเอามาติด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 เลยครับส่วนใหญ่พนักงานของคัตสึจะเป็นเชฟ
700 ตารางเมตรอย่างนี้ใช้พนักงานกี่คน
คัตสึตอนนี้เรามีพนักงาน100ประมาณ110คนครับ
สาขาเดียว 110 คน
ใช่แต่มันแบ่งเป็นหลายกะนะครับใช่พนักงานทั้งหมดในร้านนะครับ110คน
แอบบอกได้ไหมสาขานี้ลงทุนเท่าไหร่
สาขานี้ลงทุนไปเกือบ70 ล้านครับ
70 ล้านกับ 700 ตารางเมตร ตารางเมตรละ 100,000 มันไปแพงที่อะไรอ่ะ
แพงที่เครื่องครัวครับคือถ้าสมมติเดี๋ยวมีโอกาสพาทีมพี่ต่อเข้าไปในครัวครับมันจะมีเซตตั้งแต่เริ่มเลยครับเครื่องหุงข้าว
เครื่องหุงข้าว
เครื่องหุงข้าวเครื่องหุงข้าวแปด
ไม่ใช่หม้อหุงข้าว
ไม่ใช่หม้อหุงข้าวเดี๋ยวเครื่องหุงข้าวเครื่องล้างข้าวเครื่องผสมข้าว
หมายถึงว่าเป็นหุ่นยนต์หมดเลยเหรอ
เป็น machine ครับ auto ครับแล้วก็มีเครื่องปั้นข้าวนะครับจะเห็นว่าเราก็จะมีเครื่องปั้นข้าวทุก station ครับ
ไหนเครื่องปั้นข้าว
เชฟ ใช่เชฟก็จะมีเครื่องปั้นข้าวคือข้อดีของการที่ใช้เครื่องปั้นข้าวพวกนี้ครับ
อันนี้คือเครื่องเหรอ
ใช่ครับนี่พี่ต่อ มันก็จะ
แต่พี่เคยเห็นเครื่องปั้นข้าวมันก็จะเล็กๆแสนกว่าบาท อันนี้ไม่ใช่ละ
อันนี้ไม่ใช่ครับอันนี้มันจะแพงกว่าแต่ก็ปริมาณกรัมของข้าวครับมันจะเสถียรกว่า
เลือกความหนาแน่นของข้าวได้
ใช่ครับอันนี้ก็เอามาจากญี่ปุ่นเหมือนกันครับ
อุปกรณ์ทุกอย่างคือจากญี่ปุ่นหมดเลย
ใช่แพงแบบแพงเลยครับ
เชฟคนนี้ก็คนญี่ปุ่นนี่
ใช่เชฟเป็นเชฟคนญี่ปุ่นครับคืออันนี้เป็นเชฟของคัตสึครับเป็นเชฟของคัตสึที่มาสอนคือคัตสึจะส่งเชฟมา train ให้เลยก่อนที่เราจะเปิดร้านครับแล้วก็พอเปิดร้านเสร็จแล้วเขาก็ยังอยู่ครับ
จริงๆในประสบการณ์ของชาร์ปอะทำร้านซูชิชินกันเซ็นมาก็ตั้งหลายสาขา เราได้เรียนรู้อะไรโนว์ฮาวจากที่นี่หรือความยากของการซื้อแฟรนไชส์ระดับแบบ Katsu Midori มา
โอ้โห
ยากที่ตรงไหน
ยากเยอะมากเพราะว่าคือหนึ่งคือเราไม่เคยเราเปิดร้านเองของเราตลอดเราไม่เคยซื้อแฟรนไชส์แล้วก็มันยากตั้งแต่เรื่องการแบบการไปดีลการทำสัญญาการติดต่อประสานงานอย่างเงี้ยครับคือปกติเราเป็นใช้คำว่าอะไรดีอ่ะเราอยากเปิดร้านเราคิด concept ร้านเราก็มาจัดการจัดการจัดการของเราเองมีปัญหาอะไรเราก็จัดการของเราเองครับอันนี้มันกลายเป็นว่าพอไปซื้อแฟรนไชส์อะครับมันคือมีปัญหาอะไรหรือติดขัดอะไรเราต้องไปแจ้งเขาแจ้งเพื่อทราบก่อนเราอยากปรับเปลี่ยนอะไรเพราะว่าจริงๆตลาดอาหารญี่ปุ่นคือเราทำร้านอาหารญี่ปุ่นมาครับเรารู้ว่าตลาดอาหารญี่ปุ่นบางอย่างคนไทยอาจจะยังไม่คุ้นชินกับสิ่งนี้ครับซึ่งโอเคเราก็พยายามไปคุยกับญี่ปุ่นซึ่งญี่ปุ่นบอกว่าโอเคไม่ได้ก็อยากให้เหมือนกับเขา100%เลยครับมันก็มีความยากของเรื่องของ culture เรื่องของวัฒนธรรมแบบนี้ครับที่มันเป็นความยากแล้วก็คุยกันนานพอสมควร
1 ปีใช่ป่ะ
1 ปีครับไปจีบเขา1 ปี
แล้วอะไรที่เราได้เรียนรู้จากเขาบ้าง
ก็หลักๆคือมาตรฐานการทำอาหารญี่ปุ่นครับก็คือเชฟทุกคนนะครับผมส่งเชฟ training ของบริษัทผมเองครับไปเรียนที่ญี่ปุ่นไปเรียนตั้งแต่หุงข้าวแล่ปลาคือมันมีรายละเอียดเยอะมากกว่าแค่เอาข้าวไปใส่ในหม้อพี่ต่อมันมีอะไรมากกว่านั้นใช่มันมีศาสตร์ของความเป็นญี่ปุ่นแบบ ค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยครับเป็นสิ่งหนึ่งที่เราได้มาค่อนข้างเยอะครับ
นี่เขาทำอะไรกันอะ
อันนี้เขาจะเป็น อันนี้ครับพี่ต่อ นี่มันจะเป็นช่วงแบบอิกุระหน้าล้นครับ เป็นกิจกรรมของเชฟกับลูกค้า เขาก็จะเท
แล้วยังไงเขาจะได้อะไร
ครับนี่ครับเป็นเมนูนี้เลย
ถ้าพี่กดได้เลยเหรอ
ใช่พี่กดได้เลย <laughs> พี่ลองกดได้ใช่พี่ลองกดได้
กดตรงนี้เหรอ กดยังไงอ่ะ
ใช่อันนี้ก็เป็นกดปรบมือ confirm order เลยครับ
จะปรบมือให้ดูก่อนนะครับ
แล้วก็ออเดอร์
ปั๊ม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 ดาวสองครับปั๊มปั๊ม ขอบคุณครับ
คือใครสั่งเขาก็จะมาปรบมือให้เหรอ
ใช่ใช่ครับเป็นกิจกรรมของทางร้านครับ
ซึ่งจากที่เห็นเนี่ย character ของมิโดริมันจะมีความ entertain อยู่ในตัวด้วย
ใช่ มันจะมีช่วงนาทีทองที่จะสั่นกระดิ่ง แล้วก็ที่บอกพี่ต่อไปจะมีโซเลตัวอิกุระหน้าล้นครับ หัวใจของ Katsu Midori ครับคือเชฟ เชฟจะต้อง entertain ลูกค้าได้ เชฟต้องทำอาหารที่ดีให้ลูกค้าอะไรครับ นี่คือหัวใจของเขา
ที่เห็นว่าเขาปั้นซูชิกันข้างหน้าตรงเนี้ย
ครับ
แล้วไอ้หลังครัวมีไว้ทำไมอ่ะ
หลังครัวเป็นครัวร้อนครับ มีครัวร้อน แล้วก็บางตัวครับ คืออย่างเงี้ยครับ เราจะเชฟจะปั้นแค่บางตัว บางตัวพวกคุณกังพวกอะไรเงี้ยครับจะมาจากครัวข้างใน ข้างในจะแบ่งออกเป็นครัวร้อนเนี่ยครับ
อ๋อ
ก็คือเป็นของทอดของนู่นนี่นั่นเลยครับ จะแบ่งข้างในครัว ประมาณ200เกือบ200ตารางเมตรพี่ต่ออยู่ในนั้น
โห 200 ตารางเมตร
แล้วก็มีห้องสต็อกใช่ในเซ็นทรัลเวิลด์200ตารางเมตรก็คือเอื้อ
คือคงไม่ถามค่าเช่าหรอกว่าเท่าไหร่แต่ว่าน่าจะเป็นผู้เช่ารายหลักของเซ็นทรัลเวิลด์ไปแล้ว
ครับ
ให้พี่เห็นว่ามีของทอดด้วย
ใช่ของทอดมีเยอะครับ คือคัตสึเป็นร้านที่ของทอดมีเยอะแล้วก็อร่อยด้วย อย่าง เนี่ยครับเขาก็จะมีพวกไก่คาราเกะทาโกะคาราเกะหนวดหมึกคาราเกะอันนี้ก็อร่อยครับเป็นปูทรายพริกหวาน และอันนี้ก็คือตัวปลาอาจิทอดนะครับมีหอยนางรมมีเฟรนช์ฟรายซึ่งเฟรนช์ฟรายนี้อันนี้จะเป็นแบบเมนูที่เด็กๆชอบครับจะเป็นใส่ถุงมาแล้วก็มาเขย่า
อ๋อ
เขย่าเนี่ยครับ
เฮ้ยเราของนำเข้าแบบเนี้ยเราทำราคานี้ได้ยังไงอยู่ในห้างถือว่าถูกมากทุกคนนี่คือราคา70 บาท
ใช่
ไม่ใช่ราคาโปรโมชั่น
ใช่ไม่ใช่โปรโมชั่นครับเป็นราคาขายจริงเลย
มันทำได้ไงอ่ะ
ผมว่าส่วนหนึ่งมันคือคัตสึครับเขาคัดสรรวัตถุดิบเองแล้วเขาที่ญี่ปุ่นนะครับเขาซื้อของ supply ที่ค่อนข้างเยอะมากๆในแบรนด์ของ Katsu Midori เองครับเราได้ราคาดีจากต้นทางส่วนหนึ่งคือเขาซื้อเยอะแล้วก็เราซื้อเยอะอะไรเงี้ยครับมันก็เลยได้ราคา
ประสบการณ์จากร้านชินคันเซ็นได้มาช่วยอะไรในนี้บ้างไหม
ช่วยไหมของชินคันเซ็นก็ช่วยครับผมว่ามันช่วยทำให้เราเข้าใจเรื่อง operation มากขึ้นหมายถึงว่าถ้าเป็นคนที่ไม่เคยทำธุรกิจร้านอาหารมาเจออันเนี้ยตู้มหนึ่ง
เขา
ไปไม่ถูกแน่นอน
คงไม่ขายด้วย
ใช่แต่มันไปไม่ถูกแน่นอนเพราะว่า operation ของ Katsu Midori เองครับมันเยอะมากรายละเอียดมันเยอะมากหรือว่าแบบเรื่องยกตัวอย่างเรื่องของที่มันจะต้องลงสายพานอย่างเงี้ยพี่ต่อ
อ่า
มันต้องถูกคำนวณครับว่าเอ้ยอันเนี้ยเขาจะเสิร์ฟโทโร่กี่ถาดทำไมต้องเสิร์ฟแค่3ถาด
อ๋อมันมีวิธีคิดไม่ใช่วางกันไปเรื่อยๆ
มันมีวิธีคิด ใช่ไม่ใช่วางแบบมั่วๆเลยครับเพราะว่าของทุกอย่างครับญี่ปุ่นคือถ้าพี่ต่อเห็นว่าวนไปครบเองครับ
เออทำไมมันมีสามถาดหมดเลยเนาะ
ใช่เขา
ไอ้นี่ก็สามถาด
ทิ้งครับหมายถึงว่าถ้าวนครบแล้วเชฟญี่ปุ่นเห็นว่ามันแห้งเขาทิ้งเลยครับทิ้งแบบทิ้งเลยครับเขาก็เลยต้องมีตัวคำนวณช่วยครับว่าเอ้ยลูกค้าในร้านประมาณนี้เขาจะเสิร์ฟแค่นี้นะเขาจะไม่เสิร์ฟเยอะกว่านี้ ครับก็ข้อมูลพวกนี้ครับเป็นข้อมูลที่เกิดขึ้นจริงที่สาขาที่ญี่ปุ่นแล้วเขาก็เอามาปรับของเราแต่ของในไทยก็อาจจะต้องมาศึกษากันดูก่อนครับว่าเอ้ยพฤติกรรมลูกค้าคนไทยเป็นยังไงบ้างเนี่ย